สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญวรรณ จำปาเลิศ
และดิฉันนางสาวฐิติกานต์ สำลีร่วง
พวกเรามาจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม
พวกเรามาจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง
จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวย่อยสลายตอซังข้าวค่ะ
ซึ่งในพื้นที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา มีมะพร้าวเผาเป็นผลไม้ขึ้นชื่อ จึงทำให้มีเปลือกมะพร้าวเผาเหลือใช้เป็นจำนวนมาก พวกเราจึงไปศึกษาเกี่ยวกับเปลือกมะพร้าว ว่าในเปลือกมะพร้าวนั้นมีสรรพคุณอะไรบ้าง ซึ่งในเปลือกมะพร้าวนั้นมีเส้นใย เซลลูโลส และลิกนิน และทั้งสามอย่างนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ พวกเราจึงนำมาผลิตเป็นจุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายตอซังข้าว
วัตถุประสงค์ หนึ่ง ศึกษาความสามารถในการย่อยสลายตอซังข้าว สอง พัฒนาจุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวให้มีประสิทธิภาพ สาม ส่งเสริมการใช้วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น และตัวแปรในการทดลอง ตัวแปรต้น จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าว ตัวแปรตาม ระยะเวลาในการย่อยสลาย ตัวแปรควบคุม ปริมาณตอซังข้าว จุลินทรีย์ และระยะเวลาในการหมัก สมมติฐานในครั้งนี้ จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวสามารถย่อยสลายตอซังข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน หนึ่ง เตรียมแปลงนาจำลองหลังเก็บเกี่ยวข้าว สอง เติมน้ำเข้าแบบจำลองให้ท่วมซังตอข้าวเล็กน้อย สาม ใส่จุลินทรีย์ที่เตรียมไว้ในแบบจำลอง สี่ ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน ห้า ไถกลบตอซังข้าวที่ย่อยสลายตอซังข้าวในแบบจำลอง ตารางบันทึกผลการทดลองการเปรียบเทียบจุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวและจุลินทรีย์ทั่วไป วันที่หนึ่ง กลุ่มการทดลอง กลุ่มควบคุม ไม่ใส่จุลินทรีย์ ลักษณะตอซังข้าวแข็งแน่น สีของซังตอข้าวเหลืองอ่อน จุลินทรีย์ทั่วไป ลักษณะซังตอข้าวแข็งเล็กน้อย สีของซังตอข้าวเหลืองเข้ม จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าว ลักษณะซังตอข้าวแข็งเล็กน้อย สีของซังตอข้าวเหลืองเข้ม วันที่เจ็ด กลุ่มควบคุม ลักษณะตอซังข้าวแข็ง สีของซังตอข้าวเหลืองเข้ม จุลินทรีย์ทั่วไป ลักษณะซังตอข้าวเริ่มนิ่ม สีของซังตอข้าวน้ำตาลอ่อน จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าว ลักษณะซังตอข้าวค่อนข้างนิ่ม และสีของซังตอข้าวน้ำตาลอ่อน วันที่สิบสี่ กลุ่มควบคุม ลักษณะซังตอข้าวยังแข็ง สีของซังตอข้าวน้ำตาลเข้ม จุลินทรีย์ทั่วไป ลักษณะซังตอซังข้าวนิ่มปานกลาง และสีของซังตอข้าวน้ำตาลเข้ม จุลินทรีย์ทั่วไป ลักษณะซังตอข้าวนิ่มปานกลาง สีของลักษณะซังตอข้าวน้ำตาลเข้ม จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าว ลักษณะตอซังข้าวนิ่มมาก สีของลักษณะตอซังข้าวน้ำตาลแก่ สรุปผลการทดลอง จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวย่อยสลายตอซังข้าว และช่วยสิ่งแวดล้อมได้โดย ซึ่งสมมุติฐานของเราเป็นจริงคือ หนึ่ง จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวย่อยสลายตอซังข้าวได้จริง สอง จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวย่อยสลายตอซังข้าวที่ประกอบขึ้นมา ได้นำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ และสามารถลดปริมาณนำวัตถุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริง สาม ได้มีความรู้ในการศึกษาจุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวนำมาศึกษาและสามารถช่วยลดปัญหาการเผาตอซังข้าว และการเผาเปลือกมะพร้าว สร้างความภูมิใจให้ตนเองและชุมชน สี่ จุลินทรีย์จากเปลือกมะพร้าวย่อยสลายตอซังข้าว สามารถนำวัสดุในท้องถิ่นมาใช้ได้จริง ห้า ได้นำวัสดุเหลือใช้มาให้เกิดประโยชน์
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ